อันนั้นไม่ใช่ของพี่
ของใคร
พี่สั่งอะไรไป
ไข่กระทะ
ไข่กระทะ
แต่พี่อยากกิน
แล้ว
ก็สามารถกินได้ถ้าคนเราอยากกินก็ต้องกินได้
มึงดูเจ้านายมึงดิตา
ข้าวต้มโคตรดีอ่ะ
กินดิ
ตอนนี้นะเราอยู่ที่
เออเนี่ยพักสักทีเหอะ
เขาใช้กันเต็มเลย
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่อุ่นไอมางนะฮะ
ไม่ใช่
อุ่นไอมางจังหวัดน่าน
อยู่ที่ดอยเสมอดาว
ไม่ใช่ อ่ะกูต้องบอกความจริงไหม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ด่านช้าง
อืม
สุพรรณบุรีอำเภอด่านช้างนะฮะตำบลกระเสียวนะครับผม
ที่นี่ที่ไหน
เป็นอุทยานที่อยู่ตรงนู้นตรงนี้ไม่ใช่อุทยานตรงนี้เป็นที่เอกชนนะครับชื่อว่าบ้านฮัมคึม
บ้านสวนขวัญ
สวนขวัญ
อ๋อบ้านสวนก่อนอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่ง
ที่เขาปูมาตั้งนานคือเขาคิดอยู่ไว้ว่าที่เนี่ยที่ไหน
อ๋อไม่รู้ชื่อ
ไม่รู้
บ้านสวนขวัญเขาจะเป็นร้านกาแฟกลางคืนก็เป็นบาร์มีดนตรีโฟล์คซองเล่นแล้วพี่ก็จะ
ใช่
มา
บริการจากข้างล่างขึ้นมาให้เราถึงข้างบน
เปล่าจริงๆอ่ะเขาอะให้เราลงไปกินข้างล่าง
แต่ไอ้
ใช่แต่เรา
แต่นุ้ยขาหัก
นุ้ย
เราได้สิทธิพิเศษ
จริงป่ะอันนี้คือเขาให้เราลงไปกินข้างล่างจริงป่ะ
ใช่
จะสบาย
เฮ้ยกิน
เนี่ย
ขนาดไหน
มอคค่าหนูไหมอ่ะ
แล้วกินของคนอื่นเขาหมดเลย
กินแล้วแบบ
ซึ่งการเดินทางมาที่เนี่ยมันก็คืออยู่ริมของเขื่อนกระเสียวฝั่งท้ายเขื่อนเนี่ย
ขอชิมหน่อยนะ
ปกติเราเข้ามาให้มันจะมีซุ้มของเขื่อนกระเสียวให้เข้าไปแล้วก็ถ่ายบนสันเขื่อนเล่นกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
ให้เลยมาทางขวานิดหนึ่งก็ไล่มาทางเรื่อยๆตามถนนก็เจอป้ายใหญ่ก็พักได้จริงๆก็ search ชื่อก็ตามปักหมุดมาเลยก็ได้บรรยากาศค่อนข้างโอเคสำหรับในช่วงเวลาปลายปีแบบนี้นะครับโอ้โหเสียงสดเป็นเจ็ต
อืม
ใจเขาดีนะ
อืมสดชื่นมากเลยอ่ะ
มีบ้านหลังละ1,000นอนได้2คนแล้วก็มี
ก็
มีห้องน้ำในตัว
เต็นท์ หลังละ800นอนได้2คนห้องน้ำแยก ประมาณนี้
นั่นแหละก็ประมาณนั้นคร่าวๆนะฮะซึ่งมันอยู่ไม่ไกลกับที่เราจัดงานเดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่าย36กันกับคอนเซปต์
ใช่
เว้ย
พูดดีๆนะ
เว้ย
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สนามพัทยาเซอร์กิตนะครับก็จะมีการแข่งรถมอเตอร์ไซค์ drag นะครับรุ่น CC ไม่เกิน125นะโนวาแดดนะฮะแล้วก็ตีโน่ที่จูนเครื่องมาใหม่เป็น4จังหวะแข่งกัน2จังหวะนะฮะ อ๋อ ตอนนี้ก็คือเสียงมันดังมากเราไม่สามารถที่จะบอกเปิดรายการอ่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายที่เต็นท์กันนะฮะซึ่งอันเนี้ยจะเป็นเพลงเกี่ยวกับ post rock นะฮะ นุ้ยเกี่ยวกับเต็นท์นี่เพลงอะไรดีวะมันมีความแบบว่าอบอุ่นไหมของการแบบ camping
มีภวังค์อ่ะ
ภวังค์เหรอ ภวังค์หน้าพะวงหลังอะไรเงี้ยเหรอมึงเห็นเสานี่ไหม
เออ
โหเราถ่ายแบบอากูโก้ดีกว่าเต้นรูดเสาอ่ะเฮ้ยดีไหมนัดลองดูของขึ้นดูดิ ไม่ก็จับทำจับเต้นอ่ะตืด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  อะไรงั้น แล้วก็เอ็นหัวมานั่นแหละ มันถ่ายคนไม่สมประกอบ
ทุกความรู้สึกทุกความทรงจำทุกการกระทำที่เคยมีอยู่ ทุกวันดีๆทุกช่วงนาทีทุกเดือนทุกปี นั้นยังคงอยู่
โอเคครับ อันนี้ผมปรับเป็น speed 1250 นะฮะ F4 นะครับผม เนื่องจากตัวนี้เป็นฟิล์ม ฟิล์มอะไรวะ Portra 400 มา เดี๋ยวเราไป อีก location ก่อนตรงนี้มันถ่ายอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าเสียงดังเล่าอะไรมากไม่ได้
น้องน้อย ทำทรงหน่อยดิ
ทุกคนล้วนมีความฝันกันใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมก็เช่นกัน ความฝันแต่ละช่วงวัยของแต่ละคนนั้น ส่วนใหญ่มักจะเปลี่ยนไปตามประสบการณ์ของชีวิต บางคนความฝันอาจจะค่อยๆเล็กลงจนเริ่มเลือนลางและจางหาย แต่กับบางคนเมื่อกาลเวลาผ่านไป ความฝันกลับยิ่งกลายเป็นสิ่งที่ใหญ่ตาม และหนึ่งในคนนั้นก็คือผมเองนี่แหละครับ
ไป
เอ้ยเอ้ย
ไอ้นุ้ยนุ้ย
นุ้ย
ไม่มีเอาข้างที่ถนัดคือ
ไม่มีข้างที่ถนัด
ตอนนี้เราอยู่กันที่เขื่อนกระเสียว นะคะ
งั้นถ่ายมึงนี่แหละนอนนอนตรงนี้ นอนนอน
โหไกลจัดเลยนกนางนวล
เออนอนงั้น โชว์เนื้อหนัง
ไม่โชว์ได้ไหม
มันได้ skin tone ฟิล์มมัน Portra 400ถ้าไม่มีเนื้อหนังมันไม่ได้
มันอ้วนเนี่ยตรงนี้
ประมาณนั้นนะ ทิ้ง space บนสูงๆหน่อย speed ผม 800 นะครับผมส่วน f stop เป็น 11 นะฮะ
ให้ตัดใจ จากเรื่องราวของชีวิต ที่ผ่าน และพ้น
มาเพลงต่อมาทีนี้มันจะมีผีเสื้อพี่รู้สึกว่าอยากให้เราเข้าอยู่ในดงนั้นนะแล้วก็นอนมันมีก้อนหินก้อนตรงนั้นน่าสวยน่าถ่ายรูปนอนเนี่ย
ผวังไหมผวัง
เออผวังก็ได้นะ มันผวังมันหมายถึงว่าอาจจะมีเรื่องของ ผวังที่ต้องมนต์สะกด
ของ cloud behind พี่
ใช่เอาจริงๆภวังค์มันแปลว่าการต้องมนต์ได้นะเว้ยคือการตกอยู่ในภวังค์อะไรเงี้ยซึ่งมึงเจอธรรมชาติที่สวยงามมึงอยู่ในภวังค์นั่งนอนยิ้มอยู่บนโขดหินร้อนๆนะน่าจะได้ภาพที่สวยงามนะฮะมาเดี๋ยวข้าม
แต่ภาพมันออกจะมาดูเย็นๆแต่ความจริง
ใช่
<laughs> เราร้อน
เย็นอากาศดีมากเลย
ไปพี่
โอเค
อุ้ยอะไรที่หัว
ผม
อะไร
speed ผม640นะฮะ F11 นั่นไหม แล้ว
ดิ
เดินอีกเดินไป
ความไกลของถนนไหม
หยุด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  เส้นเหลืองนะ
ความทรงจำนั้นคอยตอกย้ำอยู่ทุกครา ก่อนลืมเรื่องราวในความสัมพันธ์ก่อนลำลา จากไปอย่างช้าช้า ทิ้งไว้เพียงรอยน้ำตา
ปวดหลังที่หมายเลย มึงก็จะไม่ลุกเหรอ
สบายดีมั้ยนะ
สำหรับตรงเขื่อนกับเสียวว่าเท่านี้ก็พอแล้วเพราะว่า เดี๋ยวไกด์รูปถ่ายเยอะเดี๋ยวคนแม่งมากันเยอะแล้วเดี๋ยวเราเหมือนได้เราห่วงใช่ปะห่วงวงนี้จังเลยไม่อยากวงนี้ดังเลยอะไรก็ห่วงกระเสียวไงเดี๋ยวดังคนมาเยอะ
แต่พี่ก็โปรโมทกระเสียวไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน
อ่ะทีนี้กูจะให้ดูมันมีแมลงก้นกระดกอยู่ตรงผมนี่เลย
เฮ้ย
อย่าสะบัดอย่ามันเข้าหน้า โอ้ยอย่าสะบัดบินมาแล้วบินมา มันก็กลัวแมลงอ่ะ
ไม่กลัวพี่อะบิว
นั่นนั่น
ไหนไหนเธอบอกว่าอย่าเสียเวลา
หยุด เพื่อที่จะพัก เมื่อข้างในใจวุ่นวายเมื่ออารมณ์ไม่ผ่อนคลายฉันควรจะพอก่อนตอนนี้
สวยแน่นอน เฮ้ย
โอเคไป
ความฝันเปรียบเสมือนแรงขับเคลื่อนในการดำเนินชีวิต เป็นดั่งความท้าทายที่คอยจ้องมองเราอยู่ เพื่อดูว่าเมื่อไหร่เราถึงจะทำสำเร็จ ถ้าหากเรามีความพยายามที่มากพอ และมีคนรอบตัวคอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้เรา ผมเชื่อว่ามันไม่ยากเลยล่ะครับ ที่เราจะทำสิ่งที่คาดหวังไว้ให้สำเร็จ
นุ้ยขอชื่อเพลงเพลงหนึ่ง ผมเจอหญ้าสังเกตหญ้าพวกนี้นะฮะมันมีความสูงใช่ไหม
อืม
แต่สังเกตไหมต้นหญ้าจะมักจะไม่หัก เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
ต้นหญ้าพวกนี้ลู่ลมจะร่มเย็นการเคลื่อนไหวไปตามกระแสลมก็จะเปลี่ยนแนวทางของหญ้าไปไปมามาโอนเอียนแต่ข้อเสียของหญ้าพวกนี้คืออะไรไหมครับ
เพราะมัน อ่อนตามลม
ไม่มีจุดยืนของตัวเอง
แล้ว
โนแลนผู้กำกับหนังเหรอ ไม่มีพื้นที่เหรอ โอเครูปนี้ได้เลยเหมาะเลยผมแอบเห็นเงา
ไหนอ่ะก็นี่ก็พื้นที่เต็มเลย
ไม่ต้องพูดผมเป็นคนถ่ายไม่ต้องพูด ผมเห็นบางอย่างผมเห็นต้นหญ้าที่มันไปเพราะแรงลมอ่ะหมายความว่าในเมื่อลมมีอิทธิพลต่อตัวมันเยอะกว่ามันพวกมันอยู่กันตั้งเยอะมันยังไม่ยอมสู้ลมเลยมันต้องโน้มเอียงไปตามกับแนวลมใช่ไหม
สงสารย่าเลยกูเหี้ย ดูโง่ขึ้นมาทันทีเลยย่า
เพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าเงาของเราเนี่ยที่ตกกระทบไปบนหญ้าเนี่ย
อืม
ถ่ายออกมา
มันก็คือ
มันให้เห็นว่าพลังอำนาจที่มันเป็นเงามืดพลังมืดอ่ะพลังมืดมันอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งแล้วมันทำให้ทุกคนอ่ะโอนเอียงกันไปทางแนวเดียวกัน
พี่พูดคำเดิมมาซ้ำหลายรอบแล้วเหมือนกันนะ
มามันรู้สึก
เหมือนมันจบไม่ลงอยู่ใช่ไหม
ใช่ มันรู้สึกว่าเนี่ยเห็นไหม เงาของคนที่เป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย กำลังกดขี่
ก็เงาพี่ไง
ใช่กำลังกดขี่ก็เลยจะถ่ายเงาของคนอยู่อย่างนี้ชูมือก็ได้อะ
อ่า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 
อยู่มืออย่างนี้ speed 500 F10 นะ หนึ่ง สอง เป็นคอนเซ็ปต์คล้ายเดิมแต่ตอนแรกอ่ะมีแค่หญ้าไม่เห็นอย่างอื่นเลยแต่รอบนี้ถ่ายให้เห็นท้องฟ้าด้วยให้เห็นรู้สึกว่าเฮ้ย มัน chilling จริงนะมัน work นะอะไรเงี้ย เสร็จปะ
เนี่ยแหละ โนแลน ต่อไปเพลงอะไรพี่ไม่มีน้ำตาเนี่ย มันคือ
ไม่มีน้ำตาเนี่ยแสดงว่ามันจะลดภาวะเรื่องความอ้วนและโรคเบาหวานได้เยอะ
น้ำตาล
อ๋อเรารู้สึกว่าการไม่มีน้ำตามันคือความเจ็บปวดที่มันมากกว่าการร้องไห้ออกมามันร้องไห้ไม่ออกแล้วอะแสดงว่าภาพนั้นต้องเศร้ามากๆเลย ไปหากัน
นี่ไงไม่มีน้ำตาออก
พี่มีไอเดียพี่ว่าจะถ่ายเป็นย้อนแสงให้คนสองคนเนี่ยเหมือนกำลังเดินทางสักอย่างหนึ่งแต่ว่าไม่เห็นหน้าตาจะดำและพระอาทิตย์อะแสงจะเป็นแฉกๆเลย
ใช่หรอซันไลท์ไง
แล้ววิธีการคือ จะถ่ายย้อนแสงแต่ในขณะนั้นอ่ะผมจะปรับ f stop อ่ะให้เป็น f stop ที่แคบที่สุดก็คือ22ยืนอย่างนี้เลยพอ22 f มันแคบใช่ไหมก็มาทด speed shutter ให้เกิดแสงที่มันพอดีหมายความว่าพอรู้แสงมันแคบใช่ไหมพระอาทิตย์มันจะรีดเข้ามาในเลนส์กลายเป็นแฉกแฉกแฉกแต่ตัวคนตรงเนี้ยกลายเป็นแฉกแฉกแฉกแต่ตัวคนตรงเนี้ยจะดำแต่จะมี rim light
ตัวทีพีต่อ
นัดเดินเข้ามา รูปที่ถ่ายตรงเมื่อกี้ย้อนแสงใช้ speed shutter ที่320 ฟิล์ม ISO 400 นะฮะส่วน f stop ผมปรับเป็น 22 นะครับเกิดแสงมันแฉกแน่นอน ก็อยู่ที่เลนส์นะว่าเลนส์ตัวนี้ได้กี่แฉก ดูดิสวยมากเลยเห็นไหมเห็นทุ่งแมงปอปะ ซึ่งไอแวนอะกลัวแมงปอให้แวนไปถ่ายนั้นไอแวนต้องวิ่งออกมาเงี้ยไม่ได้ภาพเหมือนประมาณว่าเรากลัวเราไม่อยากอยู่ตรงนั้นอะมันมีเพลงอะไรบ้าง
ก็พอละจ้ะ
พาราจากไอแวนก่อนเลย พอพี่บอส1 2 3แล้วเดินเข้าไปนะ โอ้โหเฟรมสวยอยู่1 2 3เดี๋ยวว้ายคิดกลัวกลัวกลัว ใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย speed 1000 f 6.3 นะครับ ตรงเมื่อกี้ทั้งหมด 4-5 รูปก็มาดูรูปที่เหมาะสมกับเพลงพบพาลาจาก มีอะไรอีก
ก่อนจากลา
ก่อนจากลา เขาเรียกว่า
มันคือต้นหนามลำคาญหรืออะไรสักอย่างไม่รู้เนี่ย มันจะมีหนามที่อยู่ในเนี้ย แต่พวกเนี้ยยอดมันยังเป็นหนามอ่อนอยู่ยังไม่ได้ติ้มแล้วก็ยังไม่ได้แบบ
ไม่ได้อะไรนะ
ติ้ม
ไม่ได้ติ้ม
นอนยังไม่สามารถที่จะติ้มได้เพราะหนามยังนิ่มอยู่
ไม่ติ้มคืออะไร
ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ถึงกับอันตรายปลอดภัยแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือมันต่างกับต้นกระถินต้นมันมีขนเห็นปะ
อืม
พอขนมันโดนแดดมันทำให้แสงมันแตกตัวฟุ้งๆเว้ย ซึ่งหน้ามาทำ
อืม
foreground ถ่าย portrait มากๆเลย
อืมฮึ
อ่ะถ้างั้นนัดเข้ามาอยู่ตรงนี้ แทรกเข้าไป แล้วมันก็จะมีกลิ่นเฉพาะของมันด้วย
เหม็น
หอมพี่ว่าหอมธรรมชาติ
กลิ่นแบบสมุนไพรมาก
เฮ้ยเงยหน้าแบบแก เงยหน้าแบบแกแสงมันคลิกพอดีเลย ประมาณนั้นประมาณนั้นค้างไว้ค้างไว้ประมาณนี้นะ นั่นแหละดีอย่างนั้นแหละ
ความทรงจำที่ยังไม่เคย หายไป
น่าจะได้นะ speed 2,000 f 2.8
ๆทำไมดูไม่มั่นใจอ่ะ
เอาก็เราเล่นแบบว่าวิธีการคือมันเป็นการ snap แทนไงพอ snap เราก็ไม่รู้ว่าจังหวะที่เขาหันหรืออะไรเงี้ยมันจะแบบพอดีกับสิ่งที่เราคิดว่าเพราะจริงๆอยากให้
อืม
แสงมันจะคลิกเข้ามาในแว่นแล้วมันจะแบบเป็นแบบวิ่งวิ่งนิดๆมันน่าจะฟุ้งอะไรเงี้ย
อืม อืม ไหน อุ้ย
มันมีสองอันที่น่าสนใจใช่ป่ะ อันหนึ่งคือถ่ายให้อยู่ตกแสงตรงเงี้ย แล้วก็อีกอันคือตรงเถาวัลย์
อืม
เถาวัลย์เล่าอะไรได้ไหมครับจานุ้ย
เถาวันนี้น่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ
อืม
เขาโชว์แผ่นหลังได้หรือเปล่า
ใช่
ไม่รู้
อ้าว หลังมึงนี่
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้นุ้ยมันยังน้อยมันยังเห็นเนื้อเพราะว่าต้องการสี skin tone ไง นุ้ยแค่ถอดเสื้อคลุม
เอออนุ้ยยังไง
ต้องใส่เสื้
เอ๊ะนุ้ย
อผ้ารัดคลุมกันเองอะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวเป็นน้องนุ้ยนะฮะเพราะว่ามันใส่เสื้อสายเดียวอยู่ก็จะทำให้เห็น skin tone
อืม
ที่โดนแสงพอ skin tone มันตกแสงมันจะเป็นคลิก rim light ถ้าเราเปิดหน้ากล้องค่อนข้างแบบกว้างพออะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกัน
อืม นุ้ย
ไปให้โดนแดดเปลี่ยนเลนส์กว้างกว่า นุ้ยไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมแต่สุดท้ายรูปมันเล่าเรื่อง concept เป็น art concept อะ
อืม
สุดท้ายแล้วหมายความว่ามันไปดูเรื่องของ composition ถูกป่ะไม่ต้องกลัวว่าน้องจะออกมาอ้วนหรืออะไรเลยโต
ใช่
ชิวๆแต่น้องต้องเดินไปให้โดนแสงให้แสงมันตกฝั่งนี้เนี่ยมันจะมีแสงที่อยู่ข้าง
ให้ตกที่ไหล่เดินไปอีกหน่อยอ่ะเดินได้ปะ
จะอยู่ตรงนั้น
เออ ประมาณนั้น
ถอยกันหลังกันนิดนึง ประมาณนี้เลยนะ นั่นแหละ ขอรูปนี้รูปหนึ่งได้ไหมวะเนี่ย snap แบบไร้เหตุผล แต่มันอยู่ก็เป็นเงาต้นกิ่งไม้กับท้องฟ้าแล้วก็พื้น
อืม
หน้าวางเทค จะให้แวนถ่าย แล้วโดดแบบมันๆ
เออ อะไรอย่างนั้นดีกว่า
มีเงาที่มันตกอยู่ด้านหน้ากะว่าเงาตรงนี้จะเป็นโฟกัสให้เห็นว่า depth ที่มันทะลุแสงตรงกลาง จะตกไปที่นู้นอย่างเดียวแล้วข้างหลังก็เป็นเงาอีกเพราะเป็นป่า ไหนพิงแบบสบายมานะ F 4.5 speed 800 เปลี่ยนและ speed 640 แสงขยับ1 2
อืม
จะลองถ่ายเป็นแบบ คนบ้าดูไม่มาถ่ายภาพนิ่งเดี๋ยวเราจะเป็นแบบคนบ้าไง
อ่ะ
เพราะดนตรีมันคลั่งอ่ะเราก็เลยคิดเร็วๆคือให้แวนอ่ะ ผมจะตั้ง speed ไว้500 f 5.6 ซึ่งแวนอ่ะกดถ่ายตอนวิ่งตามที่ถ่ายซึ่งต้องวิ่งไปพร้อมกัน โอเคป่ะเพราะว่าจะให้พวกมึงกระโดดใส่พงหญ้าพวกมึงก็คงไม่กระโดด
พี่จะใส่พงหญ้าใช่ไหม
แต่ว่าวิ่งธรรมดาก่อนจนถึงดงแมงปอดูช่วงเวลาดีๆ
อือฮึ
นี่คือแบบ magic moment เลยนะเนี่ย ซึ่งหมายความว่า snap ไม่ดีอาจจะเสีย moment บางอย่างที่มันดีไป
อุ๊ย
มา
กูถูกกดดัน
อืม
พร้อมยัง
ไป
เร็ว
กูวิ่งได้ไหม
เอาเร็ว
โอ้โหยากสัตว์พี่ลิศมาก
อะไรอ่ะ
ยากชิบหายเลย
ยากอะไรวะ
มันไม่เจอหรอตอนวิ่งไปถ่ายไปอ่ะ
มันจะเจอได้ไง speed 500
อ๋อโอเคเข้าใจละ
แล้วอันนี้เจอไหมแล้วอันนี้เจอไหม
โอเคเข้าใจละ โอ้ยากสัตว์พี่ลิศ
เดี๋ยวทำให้ดูอันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นเราปล่อยเอามันหนึ่งสองสามไป
โอ้แล้ว
ก็คง ต้องออกบินไป ประดับฟ้ามีเวลาชื่นชม ก้อนเมฆเคลื่อนลอย
พี่ในภาพที่เหมือนเป็น upside down อ่ะหมายความว่าต้องตีลังกา ได้หมอความแบบเหมือนโลกมันหมุนนะ
อันนี้จะให้เข้ากับเพลงของFAUSTUS
ใช่ ลองดู1 2 3แล้วตีเลยนะ1 2 3ไม่ได้ตีข้างๆเอาตีข้างๆเอามาเดี๋ยวหามุมช่วย อ่ะประมาณนี้แทนนะ
ปวดขาเลยอ่ะ
อ่ะ1 2 3แบบมุมนี้พร้อมยัง
มา
จะตีไงวะ1 2 3ได้ปะ
ไม่สวยแน่นอน
งั้นลอง
ภาพไม่สวย
ภาพไม่สวยอีกเหรอ
ภาพไม่สวยเลยไม่มีใครภาพสวยสักคน
มาลองทีมา
ลองตีบ้างเดี๋ยว
มางั้นใช้กล้องหมุนโชว์นี่แวนลองตีแล้วพี่หมุนกล้อง หลังจากที่เราถ่ายฟิล์ม 36 ไปแล้วใช่ไหมฮะ เท่าที่ดูรูปมันน่าจะสวย แต่ว่า เหมือนถึงว่า direction มันไม่ได้มีอะไรที่มันแบบแตกต่างกันมากมายนะ เพราะว่ารูปแต่ละอันมันก็มีแต่สีเขียวอะแล้วก็ดงหญ้าพงไพรหรืออะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบว่า
ขัด mood
ขนาดนั้นพวก mood ต่างๆ ที่มันมีความหลากหลายทางวาไรตี้ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีขนาดนั้นเหมือนกับ EP ที่ผ่านมาใช่ป่ะแต่ในขณะนั้นผมว่ามันก็เล่าเรื่องประมาณหนึ่งของมันอยู่นะ น่าสนใจอยู่น่าสนใจอยู่ เพราะนั้นคือ EP นี้ฝากดูนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะการถ่ายรูปเล่าเรื่องผ่านบทเพลง แล้วก็นำเสนอการท่องเที่ยวไปในตัวด้วย ถ้าคุณอยากมาเช็คอินตามจุดที่เราเคยไปก็ มาขอข้อมูลกันได้ทางเพจ หรือเดี๋ยวเราจะโพสต์ทาง Facebook อีกทีหนึงแล้วและที่สำคัญคืองาน POST-GAZER นะครับ 10-11 ธันวาคมนี้นะฮะที่จะถึงเป็นงานที่ผมทำกันเองนี่แหละ แล้วก็มีความคิดว่าเฮ้ยเราเคยไปฟูจิล็อกมาแล้ว เราลองยกอะไรบางอย่างที่เป็น culture ประเภทนั้นน่ะมาอยู่ในบ้านเราดูดีว่ามันจะทำแล้วมัน success ไหมจะจนจะเจ็บจะเจ๊งจะเจ๋งเราไม่รู้เลย ก็มาวัดกันข้างหน้าสำหรับใครที่อยาก support อยากให้งานดีๆพวกนี้เกิดขึ้นมาเป็นงานของประเทศไทย
งานดีๆพวกนี้
งานดีๆพวกนี้เกิดขึ้นมาเป็นงานในของประเทศไทยเรามีแล้ว ก็ลองมาดูกันนะฮะอาจจะไม่ได้รูปแบบได้เทียบเท่ากับสิ่งที่ญี่ปุ่นเขาทำหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องคุณภาพเรื่องพวกผมเองก็มีทีมงานอันน้อยนิด แล้วก็สปอนเซอร์ไม่ได้มีแบบเยอะแยะขนาดนั้น ตอนนี้ก็เท่ากับว่าหากันให้ควัก ให้ควักแล้วก็ควักเงินเองกันเป็นส่วนใหญ่เข้าไปติดตามทางเพจมหาเฮียทูไนท์อะไรกันนะครับผม
ควัก เออ
สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเพราะเหนื่อยและก็คันมากๆนะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับผม
ไป บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
บ๊ายบายพี่นัทบ๊ายบายบ๊ายบายอยู่
หลายคนอาจจะคิดว่าเราแม่งทำในสิ่งที่ใหญ่เกินตัวไปหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับ อย่าให้ความกลัวของคนอื่นมาดับความฝันของเราตั้งแต่เรายังไม่ได้เริ่มเลยดีกว่าครับ ช่วยเป็นแรงสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้พวกผมกับงาน POST-GAZER ตอนเคว้งที่จะจัดขึ้นในอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะครับ หากใครหลงรักในดนตรี post-rock รัก music festival หรือรักการ camping อยากให้มาลองดูกันครับ รับประกันเลยครับว่าผมจะทำในสิ่งที่ฝันให้ออกมาดีที่สุดอย่างแน่นอนครับ ติดตามรายละเอียดงานได้ทางเพจมหาเฮียทูไนและฝากติดตามพวกเรา gogogoal ในรายการ GGG36 กันด้วยนะครับ EP หน้าเราจะเดินทางไปตามเสียงดนตรีกันถึงที่ไหน มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจและอย่าลืมเดินตามหาความฝันของตัวเองกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ